บทที่2 สรรพสิ่งคือหนึ่งเดียว นั้นกัวจือฉี เอนกายเท้าแขน จ้องมองท้องฟ้าและผ่อนลมหายใจ เข้าออก ดูว่างเปล่าและโดดเดี่ยว หลีกเร้น ดุจดังสูญเสียเพื่อนพ้อง ญาติมิตร เหยียนเฉิงจือโหยว ผู้ยืนปรนนิบัติอยู่เคียงข้างณที่นั่น ถึงกับอุทานขึ้นว่า เป็นไปได้หรือนี่ ท่านสามารถทำให้ร่างกายเป็นดั่งไม้ตายซาก และจิตใจเป็นดั่งเถ้าถ่านที่มอดสิ้น ผู้เอนกายเท้าแขนอยู่ขณะนี้ ดูราวเป็นคนละคนกับผู้เอนกายอยู่ก่อนหน้านี้ไปได้อย่างไร จือฉีตอบรับว่า เจ้าถามได้ประเสริฐ บัดนี้ข้าได้สูญสิ้นตัวตน เจ้าเข้าใจหรือไม่ เจ้าเคยได้ยินเสียงดนตรีของมนุษย์ ทว่ายังไม่ได้ยินเสียงดนตรีของแผ่นดิน หรือแม้เคยได้ยินเสียงดนตรีของแผ่นดินมาแล้ว แต่ก็ยังไม่อาจได้ยินเสียงดนตรีสวรรค์ จือโหยวถามต่อว่า สิ่งที่ท่านกล่าวมานั้น หมายความเยี่ยงไร จือฉีตอบว่า ลมหายใจของก้อนดินใหญ่ ที่ถอนระบายออกมานั้น มีนามว่าลม ตราบเท่าที่มิได้พ่นระบายออกมา ก็หามีสิ่งใดเกิดขึ้นไม่ ต่อเมื่อลมนั้นพัดเป่าออกมา บรรดาหลืบล่อง ปล่องโพงนับพันนับหมื่น ต่างก็กรีดร้องส่งเสียงประสานเซ็งแซ่ เจ้าได้ยินหรือไม่ ณ ป่าเขาพงไพร ป่าทั้งป่าส่ายไหวโอนเอน มีหมู่ไม้ใหญ่ร้อยโอบ ต่างมีรูร่องปล่องโพง ประหนึ่งจมูก เหมือนปาก เหมือนหู เหมือนเหยือก เหมือนถ้วย เหมือนโม่ เหมือนรอยปริแยก รอยเว้าแหว่ง บ้างคำรามดังเสียงคลื่น บ้างหวีดหวิวดังลูกศรพุ่งแหวกอากาศ บ้างกรีดร้อง บ้างสะอึกสะอื้น บ้างร่ำไห้คร่ำครวญโหยหวนและเห่าหอน หมู่ไม้ที่อยู่แถวหน้าส่งเสียงร้องยียี พลันหมู่ไม้ที่อยู่แถวหลังก็ประสานเสียงรับยู ยู ในสายลมอ่อน หมู่ไม้ต่างก็ขานรับอย่างแผ่วเบา แต่เมื่อลมผนึกกำลัง พัดกรรโชก หมู่ไม้ก็ประสานเสียงกระหึ่มก้องทั่วราวป่า เมื่อพายุร้ายผ่านพ้น บรรดาโพรง ร่องช่องว่างเหล่านั้นก็กลับสู่ความว่างเปล่า เงียบงันอีกครั้ง เจ้ามิเคยสังเกตเห็นอาการสั่นไหว แกว่งไกวที่เกิดขึ้นดอกหรือ จือโยกล่าวตอบว่า ดนตรีของแผ่นดินคือเสียงจากบรรดาโพรงว่างเปล่าเหล่านั้น ดนตรีของมนุษย์คือเสียงขลุ่ยเสียงเครื่องเป่าต่างๆ แต่ขอถามว่า ดนตรีของสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร จือฉีกล่าวว่า คือการเป่าลงในสรรพสิ่งด้วยอาการต่างๆ เพื่อว่า แต่ละสิ่งแต่ละอย่างจะได้พบหนทางของตน ต่างพบพานในสิ่งที่ตนปรารถนา แต่ใครเล่าเป็นผู้ทำให้เกิดสรรพสำเนียงเหล่านั้น ความเข้าใจอันยิ่งใหญ่นั้นกว้างขวางผ่อนคลาย ความเข้าใจอันเล็กน้อยนั้นคับแคบว้าวุ่น คำพูดอันยิ่งใหญ่กระจ่างลุ่มลึก คำพูดอันเล็กน้อยพร่ำพร่อยเสียดแทง ยามหลับไหลจิตวิญญาณมนุษย์นั้นล่องลอยพลุ่งพล่าน ยามตื่นร่างกายก็ลุกลี้ลุกลนสอดส่ายไขว่คว้าทุกอย่างที่ประสบและได้รับ กลับยิ่งพัวพันรัดรึง วันแล้ววันเล่าที่จิตใจเกลือกกลั้วในความขัดแย้ง บางคราลำพองกระหยิ่มยิ้มร่า บางครากิ้งกรอก บางคราคับแคบ ความกลัวเพียงเล็กน้อยนั้นคุกคามหน้าพลั่น ความกลัวอันหนักหนาสะกดท่ามกลาง ต่างวิ่งพล่านราวลูกศรที่พุ่งออกไป มั่นใจดั่งตุลาการผู้ตัดสินผิดชอบชั่วดี ยึดมั่นอยู่กับสถานภาพของตน ดุจดั่งได้สาบานไว้ต่อทวยเทพ มั่นใจในชัยชนะของตน แต่กลับร่วงโรยไปดังฤดูสารทและเหมัน นี่คืออาการที่พวกเขาตกต่ำเสื่อมถอยลงทุกวัน ต่างจมจ่อมอยู่ในสิ่งที่ตนสร้างขึ้นมาเองอย่างไม่อาจหวนคืนกลับ และยิ่งดิ่งจมสู่ความมืดมนดุจดังถูกกักขัง กลายเป็นความหน่วงหนักของวัยชรา กระทั่งจิตใจใกล้มอดม้วย ก็ไม่มีสิ่งใดอาจช่วยนำพวกเขามาสู่แสงสว่าง ความสุข หรรษา ความโกรธเกรี้ยว ความโศกสัน ความเบิกบาน ความวิตกกังวล ความสูญ ความเสียใจ ความแปรปรวน ความเคร่งครัด ความอ่อนน้อม ความดื้อดึง ความเปิดเผย ความหยาบคาย ล้วนเป็นเครื่องดนตรีจากรูร่องอันว่างเปล่า เป็นดอกเห็ดที่งอกเงยขึ้นจากที่อับชื้น หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปวันแล้ววันเล่า ไม่มีใครร่วงรู้ว่ามันผุดขึ้นจากที่ใด ปล่อยให้มันเป็นไปตามวิถีทางของมัน มันปรากฏขึ้นทั้งเช้าเย็น และได้กลายเป็นสิ่งที่เราช่วงใช้ หากปราศจากมันก็ปราศจากเรา หากปราศจากเรา มันก็ไม่มีสิ่งใดให้ครอบงำ นี่ดูเหมือนต้นตอของเรื่องราว แต่ข้าพเจ้าไม่อาจล่วงรู้ว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น แม้จะดูเหมือนมีผู้รังสฤษดิ์ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่อาจเห็นร่องรอยของท่าน ท่านคือผู้ให้กำเนิดอย่างแน่แท้ แต่ข้าพเจ้าไม่อาจแลเห็นรูปกายของท่าน ท่านมีสัจจภาวะแต่ไร้ซึ่งรูปลักษณ์ใดๆ ข้อต่อนับร้อยทวารทั้งเก้า อวัยวะทั้งหก สิ่งเหล่านี้ประกอบรวมเข้าด้วยกัน และเป็นอยู่เช่นนั้น ข้าพเจ้าควรให้ความสำคัญกับส่วนไหนมากที่สุดหรือไม่ หรือควรพึงใจกับทุกส่วน แต่ก็ควรให้ความสำคัญแก่ส่วนใดเป็นพิเศษไม่ใช่หรือ ไม่เช่นนั้นแล้วทุกส่วนก็เป็นเพียงบริวารเสมอภาคกัน แต่ถ้าทุกส่วนเป็นเพียงบริวาร มันจะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างไร หรือว่ามันผลัดเปลี่ยน เวียนกันเป็นนายและบ่าว ดูเหมือนจะต้องมีเจ้านายที่แท้ผู้หนึ่ง แต่ไม่ว่าข้าพเจ้าจะค้นพบอัตลักษณ์ของท่านหรือไม่ นั่นไม่ได้ช่วยเพิ่มหรือลดทอนสัจจภาวะของท่าน เมื่อมนุษย์ถูกกำหนดให้มีรูปกายเช่นนี้ ก็ยึดมั่นในรูปของตนจนถึงการเสื่อมสลาย บางครั้งก็หักหาญเอากับสิ่งต่างๆ บางครั้งก็ยินยอมคล้อยตาม มนุษย์ต่างตะบึงตะบอนเตลิดดังอาชาฮึกเหิม อย่างไม่มีสิ่งใดอาจหยุดยั้ง ไม่ทุกข์เศร้าใจบ้างเลยหรือ มุ่งแต่ทำงานเหนื่อยยากลำเค็ญไปถึงวันสิ้นลมหายใจ โดยไม่เคยพบความสำเร็จ ผลาญเรี่ยวแรงตัวเองเสียสิ้น ไม่เคยรู้จักพักผ่อน ผู้คนเยี่ยงนี้มิน่าเวทนาหรอกหรือ ข้ายังมีชีวิต เขาอาจกล่าวอย่างลำพอง แต่นี่จะมีความหมายอันใด ร่างกายและจิตใจของเขาเสื่อมโทรมลงตามกาลเวลาที่ล่วงไป ท่านยังจะปฏิเสธโศกนาฏกรรมนี้ได้อย่างไร ชีวิตผู้คนมักมัวเมาอยู่ในวังวนเช่นนี้ หรือว่ามีเพียงข้าพเจ้าเท่านั้นที่เลอะเลือนสับสน ผู้อื่นหาได้เลอะเลือนไม่